โอ้โหพี่แอมนั่นพี่แอมเล่นอะไรอยู่อ่ะ
มันคือน้องผึ้งบินได้ครับ
อ๋อแล้วมันบินได้ยังไงอ่ะ
นี่นะโกะเวลาเราเปิดอ่ะมันจะมีเซ็นเซอร์แล้วก็เอามือไปลองอย่างนี้แล้วมันก็จะบินได้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่เล่นกัน
โอเคครับ
ไป
ไปหาที่เล่นกัน
น้องโกะของน้องโกะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ว้าวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ของพี่แอมเป็นผึ้งน้อยน่ารัก
อ่ะ มันเลยทั้งได้เนี่ย
ได้ยัง โอเคไว้ก่อนอ่ะ
ตอน
เอาไว้งั้นแหละโอเค ฟิวฟิวอ่าผึ้งเวียนหัวแล้ว
ช้า
นี่ผึ้งใส่แว่นด้วยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย
ค่ะ เปิดก่อน
เอ้ย เอายังมาเลย
เอาเลย
เอ้ย อ้าวของพี่แอมตกมาแล้ว เออ ไป อ้าว ไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้
ว้าว
อ้าว เข้าป่าไปแล้ว ก็ปิดเลยน้องก็เปิดเนี่ยก็ขับเป็น
เขาป่าไปแล้ว โอ้
มันยากจริงๆเครื่องตัวนี้
หนึ่งสองไปเลยพี่แอม
อ้าว
อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าว
มันขึ้นพอมันขึ้นต้นไม้ปุ๊บมันร่วงเลย
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเล่นกับพื้นเอง มันกระดุงอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว ดึงเครื่องตัดหญ้าแล้ว เออ
สับสนอีกแล้ว
เป็นเงี้ยล่ะ บินไม่ขึ้น พี่แอมต้องลองปิดแล้วเปิดใหม่ โอเคเพื่อนๆสงสัยเฮลิคอปเตอร์ของพี่แอมเนี่ยน่าจะแบตหมดแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรื่องของน้องโก๊ะกัน เสียงแบบ ว้าว โอ้ตกใกล้กองระเบิดเลยอะ
กองระเบิด
ไปน้องโก๊ะแบตหมดแล้วกลับกันดีกว่า
โอเคครับ
แบตหมดไวมากเลย ไป น้องโก๊ะกลับมาครับ
บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย เอ้า